สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู Camry กันบ้าง คันนี้จะเป็น Camry สีดำนะครับ สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบแปด ตามสไตล์สปอร์ตและสมาร์ทนะครับ ก็ให้อารมณ์เปลี่ยนจากโฉมเดิมไปพอสมควร ฮะ ตัวรถดูเตี้ยลง แล้วก็ดูสปอร์ตขึ้น เส้นสายลบความคมไปหมดละ ก็จะให้ความเพรียว เป็นไงบ้างครับ สีดำขรึมๆ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยว เดี๋ยวลองดูภายใน ภายในคันนี้เป็นสีดำนะครับ ให้อารมณ์ขรึม แล้วก็ปุ่มควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีมาให้ครบ ตามสไตล์ luxury ตัวท็อปของเรานะครับ รถคันนี้ใช้ไปแล้ว สามหมื่น กว่าโล ก็ถือเป็นมาตรฐานปกตินะครับ วิทยุ built-in มีมาให้เรียบร้อย เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เบรกมือแบบไฟฟ้า สวยงามน่าใช้ครับ รถรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เราภูมิใจ ชุดควบคุมกระจกไฟฟ้าอยู่ด้านขวาเหมือนเดิมนะครับ เบาะหลังกว้างขวางพร้อมแอร์ ที่ใส่สัมภาระด้านหลังให้ปริมาณสัมภาระได้ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็สามารถใส่ของยาวได้ คันนี้มีถาดท้ายมาให้นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ คันนี้ก็ได้สมรรถนะที่พอสมควรมาพร้อมกับความประหยัด เครื่องยนต์เก็บเรียบร้อยดูดีนะครับ สนใจรถคันนี้ติดต่อได้นะครับ